ถ้าพูดถึงชื่อ Intel กับ AMD โอ้โหสองเจ้านี้เขาคือคู่แข่งตลอดกาลในโลกของ Semiconductor เลยนะครับ แต่จะเกิดอะไรขึ้น ถ้ามีคนมาบอกว่า Intel กำลังจะผลิตชิปให้ AMD ฟังไม่ผิดหรอกครับ นี่ไม่ใช่เรื่องตลก แต่มันคือข่าวลือใหญ่ที่อาจจะกำลังพลิกโฉมอุตสาหกรรมเทคโนโลยีไปเลยก็ได้ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวของพันธมิตรที่บอกเลยว่าไม่มีใครคาดคิดมาก่อนครับ
นี่คือคำที่อธิบายสถานการณ์นี้ได้เป๊ะที่สุดเลยครับ ศัตรูในตลาดแต่เป็นพันธมิตรกันในโรงงาน ฟังดูแล้วมันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยใช่ไหมครับ แต่เรื่องนี้แหละที่กำลังจะกลายเป็นความจริงให้เราได้เห็นกัน ทีนี้คำถามใหญ่ที่ตามมาเลยก็คือ เฮ้ย แล้วสองยักษ์ใหญ่ที่ตีกันมาตลอดเนี่ยเขาเดินทางมาถึงจุดที่จะจับมือกันได้ยังไง เบื้องหลังเรื่องนี้มันมีกลยุทธ์ที่ซับซ้อนซ่อนอยู่ ซึ่งเราจะมาค่อยๆ แกะดูกันครับ
เรื่องนี้มันไม่ได้ลอยๆมานะครับ คือมันมีที่มาที่ไป จุดเริ่มต้นเนี่ยมาจากรายงานข่าวใหญ่ของสื่อดังอย่าง Semafor แล้วก็รอยเตอร์เลย ที่เขาออกมาเปิดประเด็นว่า Intel เนี่ยกำลังคุยคุยกับ AMD อยู่ว่าจะมารับจ้างผลิตชิปให้
แล้วต้องย้ำกันตรงนี้เลยนะครับว่า เรื่องนี้มันไม่ใช่แค่ดีลธุรกิจธรรมดาธรรมดา แต่มันคือการขยับหมากครั้งใหญ่ที่อาจจะเปลี่ยนเกมกลยุทธ์เทคโนโลยีของทั้งโลกไปเลย คือผลกระทบเนี่ยมันไกลเกินกว่าแค่ 2 บริษัทนี้แน่นอน
เอาละครับ แล้วอะไรล่ะที่ทำให้คู่แข่งตลอดกาล 2 เจ้านี้ ยอมหันหน้ามาคุยกันได้ อะไรคือแรงจูงใจเบื้องหลังดีลที่มันโคตรจะเซอร์ไพรส์ขนาดนี้ เดี๋ยวเรามาแกะดูเหตุผลของแต่ละฝั่งกัน
ถ้าจะให้เรียกสั้นๆนะครับ เราอาจจะเรียกดีลนี้ว่า พันธมิตรที่เกิดจากความจำเป็น คือต่างฝ่ายต่างก็มีความต้องการของตัวเองสำหรับ Intel เนี่ยโห นี่คือโอกาสทองเลยนะ ที่จะทำให้ธุรกิจโรงงานผลิตชิป หรือที่เขาเรียกว่า Foundry ของตัวเองเนี่ย มันดูน่าเชื่อถือขึ้นมา การได้ลูกค้ารายใหญ่อย่าง AMD เข้ามา มันเหมือนเป็นการประกาศให้โลกรู้เลยว่า เฮ้ย โรงงานฉันก็เจ๋งนะ ส่วนฝั่ง AMD นี่ก็คือการเดินหมากที่ฉลาดสุดๆ เพื่อลดความเสี่ยงจากการที่ต้องพึ่งพาผู้ผลิตแค่เจ้าเดียว
มาเจาะที่ฝั่ง Intel กันก่อน คือหลายปีที่ผ่านมาเนี่ย Intel ทุ่มสุดตัวเลยนะ กับการสร้างธุรกิจรับจ้างผลิตชิป ที่ชื่อว่า Intel Foundry Services หรือ IFS แต่ปัญหาก็คือยังหาลูกค้ารายใหญ่ ๆ มาใช้บริการไม่ได้สักที การได้ AMD เข้ามาเนี่ยมันเลยสำคัญมาก มันเหมือนเป็นการตอกย้ำให้โลกเห็นเลยว่า IFS ทำได้จริงนะ แถมยังได้ใช้ประโยชน์จากโรงงานที่อยู่ในอเมริกาเต็มๆ แล้วก็ยังจะได้รับเงินสนับสนุนก้อนโตจากกฎหมาย CHIPS Act ของรัฐบาลอีกด้วย เรียกว่ายิงปืนนัดเดียวได้นกหลายตัวเลย
แล้วฝั่ง AMD ล่ะ ทำไมถึงสนใจ คือต้องเข้าใจก่อนว่าตอนนี้เนี่ย AMD พึ่งพา TSMC ในการผลิตชิปเกือบจะ 100%เลยนะครับ
ซึ่งนั่นน่ะมันคือความเสี่ยงแบบเต็มๆเลย ไม่ว่าจะเป็นความเสี่ยงเรื่องการเมืองในไต้หวันไหนจะต้องไปแย่งคิวการผลิตกับเจ้าใหญ่อย่าง Apple Nvidia Qualcomm อีก แล้วพอเป็นแบบนี้อำนาจต่อรองเรื่องราคามันก็น้อยลงไปด้วยใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นการหาผู้ผลิตรายที่ 2 อย่าง Intel เข้ามา มันคือการกระจายความเสี่ยงที่โอ้โหฉลาดมาก แต่เดี๋ยวก่อนนะครับ ต้องบอกก่อนว่าดีลนี้ไม่ได้หมายความว่า AMD จะย้ายฐานการผลิตทั้งหมดมาให้ Intel ทำทันทีเลยนะ ไม่ใช่แบบนั้น มันเหมือนกันเป็นลองเชิงกันก่อนมากกว่า เป็นก้าวแรกที่ทั้งสองฝั่งเนี่ยเขาก็ต้องมองซ้ายมองขวาประเมินความเสี่ยงกันอย่างดีเลย แล้วคำถามคือ Intel จะผลิตอะไรให้ AMD คือด้วยความที่เทคโนโลยีการผลิตของ Intel ตอนนี้เนี่ย ก็ต้องยอมรับว่ายังตามหลังเจ้าตลาดอย่าง TSMC อยู่นิดหน่อย เพราะฉะนั้นในช่วงแรกๆเนี่ยเขาก็คาดกันว่าน่าจะเป็นชิ้นส่วนที่ไม่ต้องใช้เทคโนโลยีที่ล้ำที่สุด อย่างเช่นพวก I/O dies พวกชิปเซตต่างๆ หรืออาจจะเป็นชิปสำหรับตลาดทั่วไปที่ใช้โหนดการผลิตรุ่นที่เก่าลงมาหน่อย ในทางกลับกัน พวกชิปที่เป็นหัวใจสำคัญ เป็นตัวชูโรงของ AMD เลยเนี่ย อย่าง CPU ตระกูล Zen รุ่นท็อปๆ หรือว่าการ์ดจอ Radeon ตัวแรงสุดๆ ที่มันต้องการเทคโนโลยีการผลิตที่ใหม่ล่าสุดจริงๆ ระดับ 3 นาโนเมตรหรือต่ำกว่านั้น พวกนี้ก็จะยังอยู่กับเจ้าเดิมคือ TSMC ต่อไปแน่นอน สรุปง่ายๆเลยก็คือ สิ่งที่เรากำลังจะเห็นกันในช่วงแรกเนี่ยมันเป็นแค่การทดลองผลิตในปริมาณที่ไม่เยอะ หรือที่เขาเรียกว่า pilot run นั่นแหละครับ คือทำเพื่อทดสอบฝีมือของ Intel ก่อน ยังไม่ใช่การย้ายฐานการผลิตแบบเต็มตัว อย่างน้อยๆก็ยังไม่ใช่ในตอนนี้ แน่นอนครับว่าดีลที่มันใหญ่ขนาดนี้เนี่ยเดิมพันมันสูงมาก แล้วมันไม่ได้มีแค่ Intel กับ AMD ที่ต้องเสี่ยงนะครับ แต่รวมไปถึงเจ้าตลาดอย่าง TSMC ด้วย ที่ต้องหนาวๆร้อนๆไปตามกัน เรามาลองไล่ดูความเสี่ยงของแต่ละเจ้ากัน เริ่มที่ Intel ก่อนเลย เดิมพันครั้งนี้สูงปรี๊ดเลยครับ ถ้าเกิดผลิตชิปออกมาแล้วคุณภาพไม่ดี หรือว่าได้ผลผลิตน้อยเนี่ย โอ้โห ชื่อเสียงที่พยายามปั้นมากับมือพังลงมาทันทีเลยนะ ส่วนฝั่ง AMD ก็ต้องเสี่ยงกับค่าใช้จ่ายที่แพงมากในการไปปรับดีไซน์ชิปใหม่ และที่สำคัญที่สุดเลย คือความลับทางการค้าอาจจะรั่วไปถึงหูคู่แข่งตัวเป้งอย่าง Intel ได้ แม้แต่เจ้าตลาดอย่าง TSMC เองก็ไม่รอดนะครับ เพราะจะโดนกดดันเรื่องราคาหนักขึ้นแน่ๆ แล้วภาพลักษณ์ในเกมการเมืองก็จะดูไม่ดีด้วย ที่ลูกค้ารายใหญ่ต้องเริ่มหาทางหนีทีไล่ นอกเหนือจากเรื่องธุรกิจแล้ว เราต้องถอยออกมามองภาพที่มันใหญ่กว่านั้นอีกครับ เพราะดีลนี้มันไม่ได้จบแค่เรื่องของบริษัท แต่มันมีความหมายมากๆเลยในเกมการเมืองระหว่างประเทศ และการแข่งขันระดับโลก เอาแค่ว่าทันทีที่มีข่าวนี้หลุดออกมาปุ๊บ หุ้นของ Intel พุ่งขึ้นทันที 5-7%เลยนะ นี่มันเป็นสัญญาณที่ชัดเจนมาก ๆ ว่าตลาดหุ้นเนี่ยเขามองว่าดีลนี้คือการพิสูจน์แล้วว่ากลยุทธ์ Foundry ของ Intel เนี่ยมาถูกทางแล้ว และที่สำคัญไปกว่านั้นอีกคือดีลนี้ มันไปสอดคล้องกับนโยบายใหญ่ของรัฐบาลสหรัฐอย่าง Made in USA แบบพอดิบพอดีเลย มันจะช่วยให้ supply chain ของ Semiconductor ในอเมริกาแข็งแกร่งขึ้น ลดการพึ่งพาการผลิตจากต่างประเทศ โดยเฉพาะในโซนที่มีความเสี่ยงสูงอย่างไต้หวัน แล้วหลังจากนี้ล่ะ จะเกิดอะไรขึ้นต่อ ลองมองไปข้างหน้ากันนะครับ ในช่วง 1-3 เดือนนี้ เราอาจจะได้เห็นข่าวการเซ็นสัญญาเบื้องต้น หรือข่าวการเริ่มทดสอบแผ่นเวเฟอร์ พอผ่านไปสัก 6-12 เดือน อาจจะเริ่มเห็นการทดลองผลิตจริง ๆ เป็นล็อตเล็ก ๆ และถ้ามองไปไกล ๆ ในอีก 1-3 ปีข้างหน้า เราอาจจะได้เห็นการย้ายผลิตภัณฑ์บางตัวมาให้ Intel ผลิตจริง ๆ จังๆ แต่ทั้งหมดนี้จะเกิดขึ้นได้ ก็ต่อเมื่อ Intel พิสูจน์ให้เห็นก่อนว่าเทคโนโลยีในอนาคตของพวกเขาเนี่ยมันดีจริง แข่งขันได้จริง ไม่งั้นก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น
สุดท้ายแล้วคำถามที่สำคัญที่สุดก็คือ การจับมือกันของคู่แข่งที่ดูเหมือนเป็นไปไม่ได้ครั้งนี้ มันจะกลายเป็นจุดเปลี่ยนที่พลิกโฉมอุตสาหกรรม Semiconductor ไปตลอดกาลเลยหรือเปล่า หรือมันจะเป็นแค่ความร่วมมือสั้นๆ ที่สุดท้ายก็ไปไม่รอด นี่คือการเปิดเกมกระดานใหม่ที่เราทุกคนต้องจับตาดูแบบห้ามกระพริบตาเลยครับ
สรุปแล้ว กระแสข่าวที่ Intel อาจจะหันมาผลิตชิปให้กับ AMD ถ้ามันเกิดขึ้นจริง ก็อาจเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของทั้งสองบริษัทเลยนะครับ ในฝั่ง Intel ข่าวนี้ได้เพิ่มความคาดหวังจากตลาดทันที เพราะมันอาจพิสูจน์ได้ว่า Intel Foundry Services ไม่ใช่แค่ฝันลมๆแล้งๆ แต่เริ่มมีลูกค้าระดับโลกเข้ามาจริงๆ ถ้าเดินเกมนี้สำเร็จ ราคาหุ้น Intel ก็มีโอกาสได้รับแรงหนุนต่อเนื่องจากความหวังใหม่ของธุรกิจ Foundry ในฝั่ง AMD แม้ผลกระทบต่อราคาหุ้นอาจไม่ได้แรงเท่า Intel แต่การกระจายความเสี่ยงจาก TSMC ก็ทำให้นักลงทุนมองว่า AMD กำลังวางหมากระยะยาวได้ฉลาดขึ้น และนี่อาจเพิ่มความมั่นใจว่า บริษัทสามารถรับมือกับความเสี่ยงภูมิรัฐศาสตร์ในอนาคตได้ดีกว่าเดิม สรุปก็คือ หุ้น Intel มีแนวโน้มถูกขับเคลื่อนด้วยความคาดหวังเชิงบวก ในระยะสั้นถึงกลาง ส่วนหุ้น AMD แม้การเคลื่อนไหวจะไม่หวือหวา แต่ก็สะสม narrative ที่แข็งแรงขึ้นเรื่อยๆ ในฐานะผู้เล่นที่มีแผนรับมืออนาคตอย่างรอบคอบ และเหนือสิ่งอื่นใด ความร่วมมือครั้งนี้กำลังบอกเราว่า โลก Semiconductor ไม่ได้มีแค่การแข่งขัน แต่มันยังเป็นเกมแห่งการอยู่รอดในเวทีการเมืองและเศรษฐกิจโลกด้วยครับ เนื้อหานี้จัดทำขึ้นเพื่อการนำเสนอข้อมูลเท่านั้น ไม่ใช่คำแนะนำการลงทุน